กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเด้อจ้า สบายดี FC ทุกท่านที่ฮักแพง บ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศ มื้อนี้กับพ่อๆกับช่องแม่ต้าอีกแล้วพี่น้องจ้า มาย่อสะดุ้งกับน้องนิดยามแลงพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป่าลุง
ย่อสะดุ้งยามแลงพอได้ เมื่อจังหันมื้ออื่นพี่น้องจักสิได้หรือบ่ได้แหละถ้าลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย แม่ต้าก็มาค่ำเนี่ยจักหน่อย เพราะว่าไปเอาเทาพี่น้อง ไปเอาเทากับมายายเอื้อยยายน้องผู้ละทงละทงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปดอกยายเอื้อยยายน้อง แม่ต้าก็ปั้นให้เอื้อยให้น้องลาบ เอาเทามา บักหลายพี่น้องเอ้ย มาก็อ่านว่าตัวเองน่ะสิกินบ่เบิดแล้ว โอ้ยว่าปั้นให้เอื้อยให้น้องไปลาบดีกว่า ปาให้มัน เน่ามันเสียว่ะ แม่ต้าก็ปั้นให้เอื้อยให้น้องไปลาบผู้ละทงละทงเลยพี่น้องเอ้ย แม่ต้าก็เอาไปลาบแลงแน่ก็เลยมา ชวนน้องนิดมาย่อสะดุ้งหาพอได้แนวกินจังหันมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย แม่ต้าถืกลงจังหันพี่น้อง ค่ำจังหันอยู่วัด ก็เลยมาย่อสะดุ้งกับน้องนิด สิมานหรือบ่มานพี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันเด้อจ้า ยกเบิ่งดูน้องนิด
นั่งคอยผู้บ่าว
เอ้า น้องนิดยังนั่งคอยผู้บ่าว
ยกขึ้นอยู่บ่วะ
ลุ้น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  อ้าว ได้ปลาซิว โอ้ย
ได้ปลาซิว
ถ้าลุ้นนำกันพี่น้อง ได้หรือบ่ได้ น้องนิดจ่มมน
จะบ่ได้มันเข้า
จ่มมนให้ปลาเข้าซะ อมมาเลิกกึกกึยอยู่ซะ มานได้พี่น้องเอ้ย พอได้จังหันนี่นะ พอได้ใส่ลาบเทาแน่ ตึกนาพายเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ข้างนั้นก็เป็นคูหมากแตงแม่ต้ากะ หมากแตงกะกำลังขึ้นแน่พี่น้องเอ้ย บ่ออกกะหลาย เพราะว่า
ใส่ปุ๋ยมื้อนี้
แม่น เฮาก็ใส่ปุ๋ยมื้อนี้ นี่ก็พาย พายของหลาน หลานลูกเอื้อยนั่นแหละ แต่ว่าแม่ต้าเป็นคน จก จ้างรถมาจก เพราะว่าเงินเขาเจ้าหั่นแหละฝากมา เงินหลานนั่นแหละฝากมาให้แม่ต้าเป็นคน เคลียร์เรื่องจกเรื่องดุดหั้นนะ แม่ต้าก็เป็นคนดูแลแบบรักษา แปลงคุแปลงคันแบบนี้นะ แล้วก็ปล่อยปลาไว้กินอีก เอ้า ปลาบ่อนข้างๆเลยนะน้องเน็ต ยกมึงดู น้องเน็ตลองอีกเลย ลองอีกเลย น้อง ยกดึก ใส่ อ้าว บ่ได้หยังว่าซะ สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุทุกคนนะจ๊ะสบายดี FC ทุกท่านที่ฮักแพง สบายดีนะไม้พี่น้อง วันนี้ก็ลุยพายอีกแล้วกับน้องเนตพี่น้องตึกสะดุ้ง
ตอนนี้ก็
หาวะมานพอได้แนวกินจังหันมาอื่น หารุ่นน้ำกันเด้อ ว่าสิมานหรือบ่มาน เพราะว่ามื้ออื่นถือลงจังหันพี่น้องค่ำจังหัน แม่ต้าก็เลยมาหาแนวกิน
ตอนนี้ก็เป็นคิวของแม่ต้าหยก
นี่ว้ายหยิบใส่หม้อ
<laughs> มิดซอยม้อย
เดี๋ยวไปซื้อตัวนี้
หงึดหลายพายบักไงภาษีบ่มีป่า
มีป้านะ
หากมันบ่เข้าสะดุ้ง
มีป้านะพี่น้องแต่ว่ามันบอกเขาน้ำมันกว้าง น้ำเลิกแน่ อากะสิเข้าอยู่ดอก ล่นไปนำกันขั้นบอกเขาในห้อยบ่ได้น่าจะหันได้ ยินถึงจะหันค่ะ
อุ้ย มึงไหนปะลุงแม่ต้าย่างสวนไปสวนมาบ่เห็นหางแตน ในกกในน้อยนี่ หางแตนขลออยู่แม่ต้าก็บ่เห็นแท้แม่ต้าก็ย่างไปจนสุดคันน้องย่างกลับมาหักบ่เห็น
แม่ก็ยุ่มอยู่ป้า ย่างไปย่างกลับมาบ่เห็นหางแตนอุ้ยใครแต่มันบ่เมียน
แค่แต่หน้าแค่แต่ตาบ่ตูบว่ะ
ใครแต่มันบ่เมียนเมาพี่น้องใครแต่มันบ่จูบแก้มจูบคางโอ้
แกเป็นย่างไป
แม่สะอาด
กระสัน
สะอาดบ่เห็น
กระสันแต่แก้มแบบเด้งดึงเมื่อแล้วแหละ
หวาย แบบใด ล้นอีกก่อน มัน
มันจะลุงเป่า
โอ้ย
ตอนนี้เป็นกำลัง ย่ออยู่
ไปอีกแล้วโอ้ย
ได้บ่
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
ขอกินน้ำหน่อยเด้อ ลูกหลานขอกินน้ำหน่อยเด้อ ขอกินน้ำมัน เจ้าหักซาพายเลยได้พี่น้องเอ้ย พอได้จังหันน้ำนี่แหละ แล้วก็พอได้กินแรงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ป้าน่ะมีแต่ว่ามันโหกมามันตามสายห้องกันไป ตามสายห้อง
ผู้มันขึ้นห้องทั้งพุ่นบ่จักผู้
แม่น ป้าน่ะมีแต่มันหกได้สายห้องกับป้าเงา
ห้องไปบักยาวๆลงห้องทั้งนั้น
แม่น เลยบ่ถือ เนี่ยก็สิบ่ถือบ่พี่น้องพอได้จะหันเนี่ย จะคำจะหันได้มื้ออื่นน่ะบ่มีแนวกินได้ เม็ดซอยหม้อเนาะ
มีสวยหมอยอีกแล้ว
เจ้าน่ะเป็น ขนาดกบแตนมาลบกบแตนมายังบ่ได้อีก ให้แต่แตนบ่จุพี่น้องเอ้ย น้องนี่เป็นคนเห็นแม่ต้าน่ะกลายไปกลายมาแล้ว บ่เห็น ฟ้าของเนี่ยบ่อนบักใหญ่ โอ้ นี่ก็ขึ้นผ้าขึ้นพ้นพี่น้องของปตก นี่ก็ได้พ้นสิตก ลองมาก่อนพี่น้องกันรุ่นหรือว่า ฮะ บ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ย แล้วกัน อ้าว
ยังสิหาเธอยังบ่ได้อีกแม่ต้าสิได้แนวไปจังหันอยู่บ่นี่
แม่ต้าสิได้แนวไปจังหันอยู่พี่น้องบ่ แล้วกัน ขอกินน้ำแน่ได้ ลูกหลานขอกินน้ำแน่ได้ บ่ได้แน่จังหันได้ไม่ได้เอาพี่น้อง จะขอน้ำไผ่ขอน้ำเจ้า ที่เจ้าทางแค่นี้แหละพี่น้องเจ้าที่เจ้าทางแท้เพิ่นผู้รักษาพายนี่แหละพี่น้องแม่ต้าค่ะ ขอกินน้ำเพิ่นหาว่าเพิ่น อันป้องป้ามาเข่าเนาะ หาว่า ขอกินน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นสิป้องป้ามาใหายแล้วก็ ไปหนกเอา ว่าลาบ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 เลย เอาพอได้จังหันพี่น้อง รุ่นน้ำกันพี่น้อง ยกไปก่อน อ้าว
เป่า
บ่ได้บ้าบ่ได้ลูกเนาะพี่น้องเอ้ย
แพงแรง ง่าของแม่ต้าคือแพงแรงออกจังสั้น
เอาเพลงแรงเลยได้ บ่ได้อาด
บ่อัดก็ได้เพราะว่าบ่มีปลา
บ่ได้เนี่ยแล้ว
ได้แต่ปลาซิวบ่ ปลาขาวบ่
ปลาขาวกับ3-4 ตัว
คือว่ามันออกบ่ได้
เอาแล้วพี่น้องได้สิได้แน่จังหันหน่อบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาตื้อสะดุ้งก็ได้น้อยหนึ่ง มันสิพ่อหยังอันนี้
เบิ่งของกัน อากุ้ยเบิ่งแน่
จังหันก็สิบ่พอ
มันสิพอจังหันอยู่บ่อันนี้
พี่น้องเอ้ยเอ้า สิบ่มกใส่หมักเล่นกับพักเอ้า
<laughs> ใส่ผักหลายๆ
ใส่พักละลาย เป็นจังได๋จ้ะมันบ่หมานพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่น
แม่ตาก็อยากได้อยากได้
มันหักบ่เข้าสะดุ้ง
มันหักบ่เข้านะจ๊ะก็อยู่ไสปลาก็มาเข้าให้แน่กว่า พอได้ไปอัน จังหันนี่นะ พอได้ไปทานนี่นะ
น้องบักใหญ่ก็สิบ่มีโตเข้าจักโตเลยบ่
แม่น แต่ก็ปกติแม่ต้ามาตึกน่ะได้พี่น้องย่อบาทหนึ่งสองสามบาทนี่ก็ได้แล้ว อันนี้มันคือบ่ได้ ปกติมันถือจังหันมันสิได้นะ ก็ได้จังหันนี่นะ แม่ต้าบ่ม่อมแม่ต้าจะได้ไปซื้อไข่เลยแหละพี่น้อง บ่ม่อมแม่ต้าจะได้ไปซื้อไข่เลยแหละไปจังหัน ป้าสี่หาโต้นะมันสิพ่อไปจังหันนะพี่น้อง มันก็บ่พ่อแล้วเนาะเอาไข่น้ำแล้วก็เอาปลาน้ำ เมื่อนี่แม่ต้าก็สิมก ปลาซิวใส่น้ำปลาขาวปลานี่แหละ มกใส่ใบผักหอมบัวแล้วก็บักเล่นซอยลง ใส่ผักขะแยงอ่อนน้ำ แซ่บเวอร์
แซ่บเว้อเพิ่นว่า
แม่น คือว่าจะโตสองโตตื่มกันเนี่ยนะ รุ่นนี้ก่อนพี่น้อง
รุ่นรุ่นรุ่น
ฮะ รุ่นก็บ่เห็น
ว่องแว่งบ่ได้จักโต
แม่แล้วพี่น้อง โอ้
สิถือมาจักช่องซัมโตก็ได้นะ
เป็นน้ำพี่น้องเป็นน้ำแม่ตาทำบุญหลายนี่บ่เพิ่นบ่ให้เฮ็ดบาปหลายก็เลยมาตึกสะดุ้งกับบ่มานบ่จัก
<laughs> แม่นบ่จัก
โอ้ยแม่นแล้วแหละพี่น้อง เพิ่นแม่ตาไปทำบุญหลายเนาะ ทำบุญหลายบ่ บุญซอยผู้นั้นผู้นี้พี่น้องท่านได้ไปหาแนวกิน คือมันนี่ไปเอาเท้ามาโอ้ยได้บักหลายปันเลย ปันหายเอื้อยหายอายเลย เท้าอะ แม่ตามักแบ่งปันอยู่แล้วพี่น้อง มันหลายทำมันหลาย อันนี้กับบาทนี่ไปทำบุญหลด สิมาเห็ดบาปได้เนี่ยนะกับแม่เนาะบาปนะมาหากินแล้วแต่ว่า หาปูหาป้าเนี่ยนะเพราะได้เลี้ยง ปากเลี้ยงท้องเนี่ยนะเพราะว่าบ่ได้อิสาบ โอ้ย เนาะเอ้ย
ทำบุญหลายเกินไปจนสิ
หากินจน
ไม่มีอะไรจะกิน
แม่ หากินประมาณแล้วพี่น้อง แล้วพี่น้องมาเนี่ยก็สมาพาคนมาตาขอลาคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องจ้าสิเมื่อซื้อไข่ตื่มกันเลยแหละแนวกินจังหันเนาะกะ ลาเลยพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ซ่องแม่ต้าในเด้อพี่น้องแล้วก็ซ่องน้องมิดน้ำกับซ่องเบาต้าน้ำขอบคุณถูกกำลังใจ FC ทุกท่านที่ก็มาหับดูหับชมขอฝากหับดูหับชมหลายๆเด้อพี่น้องเด้อพอมีรายได้เข้าใส่ในครอบครัวเฮาสบายดี